สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเป็นประเด็น
รายการที่จะเจาะทุกประเด็นเคลียร์ทุกปัญหาของผู้บริโภคครับ วันนี้คุณดารัตแต่งตัวโอ้โหจัดเต็มครับรู้สึกว่า จะไปเที่ยวต่างประเทศหรือเปล่าคะเนี่ย
ประเด็นสำคัญของเราวันนี้เลยค่ะ การท่องเที่ยวเนี่ยแหละค่ะ
เรื่องมันเป็นยังไงครับ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันตอนนี้นะคะ ที่กำลังระบาดอยู่
ครับ
ประเด็นก็มีที่ว่าผู้บริโภคไปซื้อทริปทัวร์ปลายทางเนี่ยเป็นประเทศกลุ่มเสี่ยงเราจะทำไงดีคะ เพราะว่าประเทศปลายทางก็บอกว่าอย่าเพิ่งเข้ามาในประเทศฉัน ประเทศเราก็บอกว่าไม่แนะนำให้เดินทางออกไป แต่ว่าพอเราติดต่อกับบริษัททัวร์เนี่ยบอกว่ายกเลิกไม่ได้
อืม
ยังยืนยันที่จะเดินทาง แต่ถ้าจะยกเลิกก็ไม่ได้รับเงินคืน
โอ้
อย่างนี้ทำไงดีคะท่านรอง
แบบนี้ ก็เป็นประเด็นสิครับ
ท่านรองจะมีคำแนะนำอะไรให้กับผู้บริโภคไหมคะในประเด็นเหล่านี้
การที่เราไปทำข้อตกลงข้อสัญญาจองทัวร์ไว้นะครับว่าเราจะเดินทางไปเดือนนู้นเดือนนี้เมื่อถึงเวลาแล้ว ทัวร์หรือผู้ประกอบการท่องเที่ยวไม่สามารถจัดทัวร์ได้หรือกรณีที่เราเองในฐานะผู้บริโภคที่จองทัวร์แล้วมันมีเหตุส่วนตัวมีเหตุอื่นที่ไม่สามารถเดินทางได้ สิทธิ์ของผู้บริโภคในการซื้อทัวร์นะครับเป็นไปตามพระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์พ.ศ. 2551 นะครับซึ่งก็มีประกาศไว้เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงนะครับว่าแต่ละเหตุการณ์เราจะสามารถที่จะดำเนินการตามสิทธิ์ของเราได้อย่างไรบ้าง
อันนี้สิทธิตามกฎหมายก่อนนะคะ
ใช่ครับประเด็นแรกนะครับอันที่หนึ่งถ้ากรณีที่ผู้ประกอบธุรกิจท่องเที่ยวหรือทัวร์เนี่ยไม่สามารถ นำเที่ยวได้เป็นความผิดของผู้ประกอบการท่องเที่ยวเอง
อืมค่ะ
นะครับ ประกาศที่เป็นกฎหมายเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยนะครับก็กำหนดว่า
ค่ะ
เราในฐานะผู้บริโภคสามารถที่จะเรียกร้องเงินคืน
อืมเป็นความผิดของผู้ประกอบการ
นะครับที่จ่ายไป ใช่ครับซึ่งผู้ประกอบการต้องคืนเงินให้นะครับอันที่สองในกรณีที่
ค่ะ
เป็นความผิดของเราที่จะขอยกเลิก
อืม
นะครับ
เหตุของเราเอง
เหตุของเราเองนะว่าเราไม่ไปแล้วนะครับที่เป็นเหตุที่จะต้องยกเลิกนะครับก็สามารถที่จะแจ้งไปยังผู้ประกอบการได้
ค่ะ ค่ะ
อย่างไรก็ตามมีเงื่อนเวลาอยู่นะครับว่าถ้าเราแจ้ง30วันก่อนการเดินทาง นะครับผู้ประกอบการท่องเที่ยวต้องคืนเงินให้
เต็มจำนวนเลย
100% เต็มจำนวนนะครับ
ค่ะ
อันที่สองถ้ากรณีที่ แจ้งไปก่อนการเดินทาง15วัน
อืม
นะครับ ผู้ประกอบการต้องคืนเงินให้ 50% ลดไปครึ่งหนึ่งอันที่3กรณีที่เราแจ้งก่อนการเดินทางน้อยกว่า15วัน
ลดไปครึ่งหนึ่ง ค่ะ
ทางผู้ประกอบการมีสิทธิ์ที่จะไม่คืนเงินให้เรานะครับ
ยึดได้หมดเลย
ก็สามารถที่จะริบได้หมดนะครับ
อันนี้สิทธิตามกฎหมายเลยนะคะ
นี่สิทธิ์ตามกฎหมายแต่มีเงื่อนไขนะครับว่า ผู้ประกอบการ นะไม่ว่าจะเป็นคืนเงิน 100% 50% หรือไม่คืน
ค่ะ
ต้องมีรายละเอียดแสดงให้เห็นว่านะครับผู้ประกอบการมีสิทธิ์หักได้
อืมค่ะ
นะครับ สามารถหักได้ก็คือค่า ธรรมเนียมวีซ่า ถ้ากรณีที่เราจะ ทางผู้ประกอบการได้จ่ายค่าวีซ่าไป
ค่ะ
หรือกรณีเป็นประเด็นเรื่องค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับค่าตั๋วเครื่องบินนะครับที่เขาไปซื้อแล้วนะครับแล้วมัน refer เอากลับมาไม่ได้นะผู้ประกอบการก็มีสิทธิ์หักและค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ผู้ประกอบการได้จ่ายไปอย่างเช่นค่าจองตั๋วโรงแรมที่ต่างประเทศแล้ว
อืม
นะครับหรือค่ารถบัสรถทัวร์ที่เขาได้สำรองไปแล้วนะครับ
ค่ะ
หรือค่าอาหารหรือร้านอาหารที่มีการจองแล้วอย่างนี้ทางผู้ประกอบการก็มีสิทธิ์ที่จะหักไว้ได้
อืมค่ะ
นะครับอย่างไรก็ตาม ที่ผมพูดมาไม่ว่าจะเป็นค่า วีซ่าค่าตั๋วเครื่องบินหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับที่มีสิทธิ์หักนะทางผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวมีสิทธิ์หักเนี่ย ต้องแสดงหลักฐานนะครับ
อืม
ต้องมีหลักฐานมาแสดงว่าสิ่งที่ท่านหักไป มีรายการรายละเอียดอะไรบ้าง นะครับ
รายการอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นะแล้วก็มาดูว่าไอ้ที่เหลือ
ค่ะจะคืนได้เท่าไหร่
นะจะเหลือแล้วจะควรจะจ่าย 100% ควรจะจ่าย 50% หรือเราไม่มีสิทธิ์ได้รับก็ดูที่เวลา
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับ ทีนี้ สุดท้ายเป็นประเด็นเรื่อง ปัญหาที่ไม่ใช่ความผิดของใคร
อืมค่ะ
อย่างเช่นที่ท่านถาม
ใช่
นะครับไอ้ covid -19 เนี่ยนะครับ
โควิด -19
เป็นประเด็นที่ ไม่ได้เกิดจากผู้ประกอบการและก็ไม่ใช่เกิดจากเหตุผลส่วนตัวของเรา
ผู้บริโภคก็ไม่ผิดผู้ประกอบการก็ไม่ผิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในเกณฑ์กฎกติกาของประกาศในเรื่องกฎหมายเนี่ยนะครับเขาให้คืน
ค่ะ
100% ครับไม่มีเวลานะครับไม่ว่าเราจะแจ้งวันเดียว2วันก็แล้วแต่นะครับสามารถคืนได้ 100% นะแต่อย่างไรก็ตามเงื่อนไข 100% ก็ยังมีเงื่อนไขเรื่องค่าใช้จ่ายที่ผู้ประกอบการได้จ่ายไปอยู่ดี
อืม
นะครับดังนั้น ก็ฝากไว้ว่าสิทธิ์ของเรามีเราก็ต้องดูจากกติกาแล้วเราควรจะใช้สิทธิ์ของเราอย่างไรอย่างเช่นถ้าเรา ในฐานะผู้บริโภคบอกก่อน
ค่ะ
นะครับบอกก่อนเนิ่นเท่าไหร่ก็สามารถที่จะ save ค่าใช้จ่าย
อืม
นะครับเพราะว่าผู้ประกอบการเมื่อใกล้เข้ามาเขาก็จะจองนู่นจองนี่มันจะมีค่าใช้จ่ายดังนั้นถ้าเราเห็น
ยิ่งบอกเร็วยิ่งมีโอกาสได้คืนมาก
ใช่ครับถูกต้องครับอันนี้ก็ เป็นประเด็นเรื่องของรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับสิทธิของผู้บริโภคในการที่เราไป
ค่ะ
ให้บริษัททัวร์เป็นคนจัดนำเที่ยวที่ไปต่างประเทศนะครับแล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับ
ค่ะ โอ เคค่ะ
การคุ้มครองตามกฎหมายครับ สรุปปัญหาโควิด -19 สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะ เดินทางไปต่างประเทศนะครับ สิทธิ์ของท่าน ก็คือท่านสามารถที่จะยกเลิก
ค่ะ
แล้วก็ขอเงินคืนได้ 100%
อืม
นะครับแต่ ก็แนะนำนะครับว่ายิ่งเรายกเลิกเร็วเท่าไหร่
ค่ะ
เราก็มีสิทธิ์ได้รับเงินคืนมากเท่านั้น
ค่ะ
นะครับ เคลียร์นะครับคุณดารัตน์
ค่ะเคลียร์ค่ะนอกจากนี้แล้วท่านรองมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็ ด้วยความเป็นห่วงสุขภาพนะครับปัญหาเรื่อง โควิด -19 ก็ถือว่าเป็นโรคระบาด
ค่ะ ในทุกประเทศตอนนี้หลายประเทศเลยค่ะ
อุบัติใหม่แล้วนะครับ ก็ฝากไว้นะครับแล้วก็แนะนำเรื่องการออกกำลังกาย
ค่ะ
พักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราออกไปยังสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน
ชุมชน
ในชุมชนต่างๆก็อย่าลืม
ค่ะ
ปิดหน้ากากอนามัยไปด้วยนะค้รับปิด
ต องพกติดตัวไว้เลยนะคะตอนนี้ค่ะ
ครับ แล้วก็หลังจากที่เราออกไปแล้วกลับมาบ้านก็แนะนำให้ อาบน้ำเลยดีกว่านะครับนะชำระร่างกายให้สะอาด
อืมค่ะ
ครับผม
ค่ะสำหรับผู้บริโภคที่เจอปัญหาลักษณะนี้สคบก็มีคำแนะนำดีๆมาให้แล้วนะคะสำหรับคลิปต่อไปเราสองคนจะมีอะไรมาฝากโปรดติดตามต่อนะคะ
ครับถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ